วิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ เกมรอบคัดเลือกคู่ระหว่างทีมชาติอิตาลีพบทีมชาติมอลตา คืนวันเสาร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า ก็มีการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก โดยเป็นการแข่งขันกันในกลุ่ม ซี คู่ที่น่าสนใจนั้นก็เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติอิตาลี ที่ได้เล่นในสนามสตาดิโอโคโมนาเล่ซานนิโคลา ต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติมอลตา สำหรับการเจอกันครั้งล่าสุดของทั้งสองทีมนั้น ทีมชาติอิตาลีเป็นฝ่ายที่บุกไปเอาชนะทีมชาติมอลตาได้ สองศูนย์ สำหรับรายละเอียดความพร้อมของทั้งสองทีมจะเป็นอย่างไรนั้นก็มาติดตามกันได้เลย มากันที่ความพร้อมของทีมชาติอิตาลีเจ้าบ้านกันก่อนเลย สำหรับอันดับในตารางคะแนนปัจจุบันพวกเขานั้นก็อยู่อันดับที่สองของกลุ่ม โดยที่ลงสนามไปแล้ว สี่ เกมเก็บชัยชนะได้ สอง เกม เสมอ หนึ่ง เกม แพ้ หนึ่ง เกม มี เจ็ด คะแนน ในการลงสนาม ห้า เกมหลังสุดของพวกเขาในรายการนี้สามารถเก็บชัยชนะได้ สาม เกม เสมอ หนึ่ง เกม แพ้ หนึ่ง เกม ส่วนการลงสนาม ห้า เกมหลังสุดของพวกเขาจากทุกรายการนั้นสามารถเก็บชัยชนะได้ สาม เกม เสมอ หนึ่ง เกม แพ้ หนึ่ง เกม เกมนัดล่าสุดที่ลงสนามนั้นพวกเขาก็ได้เล่นในบ้านของตัวเอง เฉือนเอาชนะทีมชาติยูเครนได้ สองหนึ่ง ในรายการยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก ความพร้อมเรื่องของตัวผู้เล่นในเกมนัดนี้ พวกเขานั้นก็มีปัญหาเรื่องของผู้เล่นตัวหลักที่บาดเจ็บหลายคน สำหรับตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามในเกมนี้ก็นำโดย จานลุจิ ดอนนารุมม่า มอยเซคีน จาโคโม ลาสปาโดลี โดเมนิโก เบลาดี มากันที่ความพร้อมของทางฝั่งทีมชาติมอลตากันบ้าง สำหรับอันดับในตารางคะแนนปัจจุบันพวกเขานั้นก็อยู่ในอันดับบ๊วยของตารางคะแนนโดยที่ลงสนามไป ห้า เกม แพ้ทั้ง ห้า เกม ไม่มีเลยสักคะแนน สำหรับผลงาน ห้า เกมหลังสุดของพวกเขาจากทุกรายการนั้นสามารถเก็บชัยชนะได้ สอง เกม แพ้ สาม เกม เกมนัดล่าสุดที่ลงสนามนั้นพวกเขาก็แพ้คาบ้านให้กับทีมชาตินอร์ทมาซิโดเนียด้วยสกอร์ ศูนย์สอง ในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก สำหรับความพร้อมเรื่องของตัวผู้เล่นในเกมนัดนี้ พวกเขานั้นก็มีปัญหาเรื่องของตัวหลักที่บาดเจ็บหลายคน สำหรับตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามในเกมนี้ก็นำโดยไลอัน คาเมนซูรี เยอร์เกน เดกาบิเอเล่ ยานิก ยานคัม คีเลียน เอ็นโวโก สำหรับผลการแข่งขันที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนั้นก็คือทีมชาติอิตาลีเอาชนะทีมชาติมอลตาได้ สองศูนย์